วันนี้เราจะมาดูราคาทองรูปพรรณกันนะคะ อันนี้เป็น เลทข้อมือกำไลนะคะ น้ำหนักหกบาท ก็ประมาณถ้าไปขายตอนนี้ก็ราคาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะคะ นี่จากห้างทองเยาวราชแห่งหนึ่งนะคะ อันนี้กล่องใส่ของเขานะคะ มาดูความงดงามกันนะคะ ราคาทองคำวันนี้นะคะ รับซื้อที่ สองหมื่นหกพันสามร้อย ขายออกที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ เส้นนี้ก็เลยตกที่ประมาณ หก บาทคูณ ไปแล้วก็ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ในราคาวันนี้นะคะ นี่เลย อืม ถ้าใครมีทองเก็บไว้นะคะ ตอนนี้เอามาขายก็ได้ราคาอยู่นะคะ ราคาขายอยู่ที่ ถ้าล้างทองก็เรียกว่ารับซื้อนะคะ ส่วนเราเอาไปขายก็ สองหมื่นหกพัน กว่า เส้นนี้ หก บาท สำหรับเด็ดข้อมือก็ แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อย โอเค สวยงาม เอามาชื่นชมนะคะ มรดกตกทอด สวยงาม ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้ ใส่ข้อมือก็สวยงามนะคะ เนี่ยน้ำหนักดี เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บ เอาไว้ขายซื้อไว้เก็งกำไรเนาะ ซื้อไว้ออม สวยงาม ช่วงไหนไม่มีเงินหรือเอาไปลงทุน ต่อยอดก็เอาเส้นนี้ ไปฝากขายก่อน มีตังค์มากๆ เอากำไรไปซื้อเก็บไว้ ทำอย่างนี้เพื่อออกดอกผลนะคะ ได้ทีก็เยอะพอสมควร ถ้าเกิดว่ามีส่วนต่างที่แบบช่วงไหนราคาทองขึ้น ราคาทองกับน้ำมันมันจะอิงกันนะคะ ด้านหลักเศรษฐศาสตร์ เอาไปเก็งด้านทองก็ไม่ค่อยมีขาดทุนนะคะ เพราะว่ามีแต่ได้ มากกว่า ถ้าเราเป็นเงินเย็นเจี๊ยบๆเราไม่ต้องรีบขาย แล้วก็แช่ไว้ พอราคาขึ้นเราขายเราจะได้ส่วนต่างเยอะนะคะ เราจะเอาไปเก็บใส่กล่อง ชมความสวยงามของเขาพอใจแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากสะสมทองเนาะ อันนี้ก็ เป็น มรดก ตกทอด นะคะ สวยๆ โอเคนะคะ บ๊ายบาย จากห้างทอง เยาวราช อืม